โอเค สวัสดีครับอ่าแล้วก็เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องการหาปริพันธ์ในระบบพิกัดเชิงขั้วนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นระบบพิกัดอีกระบบพิกัดหนึ่งที่อาจจะมาช่วยทำให้การแก้ปัญหาในระบบพิกัดฉากมันง่ายขึ้น ได้นะครับสำหรับบริเวณและฟังก์ชันนะครับที่ที่ที่สอดคล้องนะครับกับการแปลงให้เป็นระบบพิกัดเชิงขั้วก่อนนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันนะครับว่าในระบบพิกัดเชิงขั้วเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ ระบบพิกัดเชิงขั้วเนี่ยมันก็จะมีมุมนะครับกับรัศมีมาเกี่ยวข้องนะครับมุมคืออะไรนะครับรัศมีคืออะไรอย่างเช่นถ้าบริเวณที่เรา บริเวณ R ของเราเนี่ยนะครับที่ปิดล้อมโดยเส้นโค้งนั่นนี่เนี่ยเป็นลักษณะเหมือนกับว่า มันมันมัน มันมีการ ซ้อนกันเนาะแล้วก็ มีมี มีขอบเขตที่เราสามารถมองเป็นมุมแล้วก็เป็นเป็นระยะห่างจากจุดกำเนิดได้นะครับสมมติว่าบริเวณที่ปิดล้อมนี่คือตัวนี้นะครับที่ที่เราได้เนาะนี่คือบริเวณ R ของเรานะครับ ถ้าเรามองนะครับว่านะครับบริเวณที่ที่ปิดล้อมเนี่ยนะครับ มุมเนี่ยนะครับมัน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 อยู่ภายในมุมอะไรถึงมุมอะไรนะครับอย่างเช่นมุมตัวนี้ผมเรียกว่าเป็นอัลฟาเนาะสมมตินะครับเนี่ยจากนี้ถึงเนี่ยคืออัลฟานะครับแล้วก็จากนี้ถึงเนี่ยคือเบต้า อย่างเงี้ยนะครับแสดงว่านะครับบริเวณของผมเนี่ยที่ได้เนี่ยครับมันอยู่อยู่ระหว่างอัลฟากับเบต้า โอเคนะครับอันนี้คือเรื่องมุมได้ละอันดับแรกนะครับสมมติว่านี่คือมุมอัลฟานี่มุมเบต้าที่ทำกับแกน x ครับที่ทำกับแกน x ทางด้านที่ทางบวกแบบนี้นะครับให้มองแบบนี้เนาะที่ทำแบบนี้ไปนะครับ แล้วนะครับระยะจากนี่ถึงนี่นะครับมันคืออะไรก็คือเราถ้าเรามองเป็นแบบว่าจากนี่ถึงนี่มันคือระยะห่างจากจุดกำเนิดนะครับของเส้นโค้งนอกนะครับ เนาะ แล้วระยะจากนี่ถึงนี่ก็คือนะครับระยะที่ห่างของของเส้นโค้งในที่ห่างจากจุดกำเนิดนะครับดังนั้นระยะที่เราต้องการก็คือนอกลบในแค่นั้นเองใช่ไหมครับ เนาะอีกทีหนึ่งนะจากนี่ถึงนี่มันมองเป็นเหมือนระยะนอกนะครับที่เส้นโค้งเนี่ยห่างจากจุดกำเนิดใช่ไหมครับเหมือนระยะเราเรียกว่าเป็นรัศมีแล้วกันรัศมีนอกอย่างเงี้ยนะครับส่วนจากนี่ถึงนี่ก็คือ เป็นรัศมีหรือเป็นระยะห่างจากเส้นโค้งนี้นะครับกับจุดกำเนิดเราเรียกว่าเป็นรัศมีใน ดังแต่เราต้องการแค่อันเนี้ยอย่างเดียวใช่ไหมครับก็เป็นลักษณะเป็นลักษณะเหมือนรัศมีนอกลบรัศมีในนั่นเองนะครับพอเราพูดถึงการอินทิเกรตเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นช่วงนั่นแหละนะครับซึ่งเราบอกว่าตอนนี้เรากำลังนะครับจะจะพิจารณาเนาะการแปลงจากระบบพิกัดฉากเป็นเชิงขั้วโดยที่ในเชิงขั้วก็จะมีมุมกับรัศมีมาเกี่ยวข้องตามที่ผมอธิบายเมื่อกี้นะครับขึ้นอยู่กับบริเวณของเราที่ได้นะมันเป็นแบบไหนมันนั้นเนาะ อัน ช่วงของมันก็จะเป็นมีรัศมีและนะครับ มุมมาเกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งนะครับรัศมีเนี่ยเราเรียกว่าเป็น dr นะครับส่วนมุมเกี่ยวข้องก็คือ d theta นั่นเองนะครับ dr ก็คือขอบเขตของ r อย่างที่ผมอธิบายเมื่อกี้เนาะเนี่ยบริเวณที่เราระบายเนี่ยต้องการแค่ r r นอกนะครับกับ r ใน ดังนั้นเรา r นอกลบ r ในก็คือบริเวณนี้ เราก็จะมองเป็นเหมือนขอบเขตเนี่ยว่า r ในคืออะไรนะครับ r นอกคืออะไร สมมติว่า r ในเนี่ยมีสมการเป็นนะครับ มันจะเป็นสมการนะครับ มีสมการเป็น r นะครับเขาจะเรียกว่า r เนาะ r เท่ากับ อาร์ หนึ่ง หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้ผมเรียกว่าเป็น อาร์ หนึ่ง แล้วกันนะครับ ตอนนี้เรียกเป็น อาร์ สอง แล้วกัน อัน อาร์ สอง ของผมมันก็จะเป็นขอบเขตนอกอาจจะเป็นขอบเขตบนโทษที อัน dr ของผมนะครับ ขอบเขตบนก็เป็น อาร์ สอง ขอบเขตล่างก็เป็น อาร์ หนึ่ง ก็คือน้อยมากอะไรปกติ theta นะครับก็จะเป็นมุมน้อยมุมมากเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นมุมน้อยถึงมุมมากก็เป็นอัลฟาถึงเบต้าใช่ไหมครับ เพราะมุมนี้คือเบต้าแค่นั้นเอง หรือมุมอัลฟาถึงเบต้านะเห็นไหมคือมุมของเราเนี่ยตรงนี้นะครับปิดด้วยมุมอัลฟาถึงเบต้าเท่านั้นนะครับ แล้วข้างในล่ะอ่ะข้างในก็จะเป็นฟังก์ชันนะเหมือนเดิมเลยนะครับฟังก์ชัน แต่ด้านในจะต้องเป็นฟังก์ชันที่อยู่ในรูปของ r กับเซตาเท่านั้น เพราะว่าสังเกตว่าเราอินทิเกรตเทียบ r กับเซตานะครับ อันด้านในเนี่ยมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น f นั่นแหละนะเป็นฟังก์ชัน แต่ต้องอยู่รูปของ r กับเซตาเท่านั้น แต่อย่าลืมว่าเดิมเนี่ยนะครับ fxy เนี่ย เนาะเราเป็นพิกัดฉากเนี่ยเราจะต้องแปลงเป็น fr theta หมายความว่าถ้ามีตัวแปรตัวแปร x ตัวแปร xy เนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนเขาให้อยู่รูปของ r theta นะครับมันจะมีกระบวนการเปลี่ยนนะครับแล้ว dA ล่ะนะครับ dA เมื่อเราเปลี่ยนผ่านแล้วมันจะเป็น r dr d theta ดังนั้นตรงนี้ตก r ไปตัวหนึ่งเราใส่ r เข้าไปนะครับอ่ะนี่ได้ครบแล้วนะครับเราจะมีขอบเขตของการหาปริพันธ์ใช่ไหมครับมี dA ของเราแล้วซึ่ง dA เนี่ยในระบบพิกัดเชิงขั้วจะเปลี่ยนเป็น r dr d theta ส่วน fxy ถ้าเป็นตัวแปร xy จะต้องถูกเปลี่ยนให้เป็นตัวแปร r theta โดยนะครับมีหลักการเปลี่ยนผ่านก็คือนะครับมันจะมีที่สำคัญเลยนะครับมีอยู่สามสมการก็คือ x เท่ากับ r cos theta นั่นก็คือถ้ามีตัวแปร x นะครับจากพิกัดฉากเราต้องแทนเป็น r cos theta เพื่อเปลี่ยนให้เขาเป็นตัวแปร r cos theta y ก็คือ r sin theta นะครับและนะครับอีกอันนึงที่ที่ที่จะช่วยได้นะครับก็เยอะก็คือ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ r กำลังสองนั่นเองนะครับและอย่าลืมด้วยนะครับเนาะ dA ในระบบพิกัดเชิงขั้วมันคือ r dr d theta นั่นเองนะครับในกรอบนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับระบบพิกัดเชิงขั้วต้องจำให้ได้นะครับเพราะว่าเรากำลังพูดถึงการแปลงระบบพิกัดฉากให้เป็นเชิงขั้วฉากก็คือ x y แล้วก็ dA นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาตัวอย่างกันนะดูตัวอย่างกันนะครับเช่นนะครับเอาตัวอย่างเอาตัวอย่างง่ายๆก่อนเนาะนะครับ อย่างเช่น integrate นะครับ integrate เขาบอกจงหาอย่างเงี้ยนะครับ จงหา integrate integrate นะครับ x กำลังสองบวก y กำลังสองนะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็น dA นะครับ แล้วก็ขอบเขตนะครับตรงนี้ เดี๋ยวนะครับผมกำลังจะพยายามแต่งโจทย์ให้มันง่ายกว่าสิ่งที่ผมมีนะครับ ก็คือนะครับ อ่ะ ศูนย์นะครับ ตอนนี้เป็นศูนย์ละกันนะครับ จนถึง root นะครับ อ่าตอนนี้เดี๋ยวนะผมพยายามจะให้ให้มันง่ายกว่าที่ที่ ที่ที่ผมเตรียมไว้นะครับ โทษที x นะครับ x ก็ตั้งแต่อ่ะหนึ่งลบ สมมติว่าตรงนี้เป็นหนึ่งลบ y กำลังสองแบบนี้นะครับ แล้วก็ ผมกำลังมองเป็น x และ y ก็คือศูนย์ถึงหนึ่งอ่ะแบบนี้แล้วกันนะครับ อันนี้จะเห็นว่ามันเป็นโจทย์เนี่ยมันเป็นระบบพิกัดฉาก เนาะนะครับ dA เนี่ยสามารถอ่ะตอนนี้ผมเขียนเป็น dx dy เลยดีกว่านะเพราะผมใส่ช่วงไปแล้วนะครับโอเค ตอนนี้เป็น dx dy ใช่ไหมครับอ่า x เนี่ยขอบเขตของมันก็คือตั้งแต่ศูนย์จนถึง root อันนี้นะครับ แล้วก็ y เนี่ยตั้งแต่นะครับศูนย์ถึงหนึ่งนะครับ เอ่ออาจจะสามารถ integrate ได้เลยนะครับในระบบพิกัดฉากนะครับ แต่ไม่มั่นใจว่าหลังจากนั้นมันจะยากขึ้นไหมหรือยังไงไหมนะครับ แต่นะครับถ้าเราย้อนกลับไปดูตรงนี้เนาะการเปลี่ยนผ่านเนี่ยสังเกตว่า มันจะมีบอกว่าถ้าเราต้องการทำเป็นระบบพิกัด เชิงขั้วใช่ไหมนะครับถ้ามี x กำลังสองบวก y กำลังสองเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนเป็น r กำลังสองได้นะ ประมาณนั้นใช่ไหมครับแล้วก็ dA ก็จะเปลี่ยนเป็น r dr d theta แล้วหลังจากนั้นนะครับขอบเขตก็ไปดูกันอีกทีนึงว่า r กับ theta จะเป็นยังไงเท่าไหร่ตั้งแต่ไหนถึงไหนนะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นในการพิจารณา r กับ theta เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราอาจจะต้องวาดกราฟ หรือวาดบริเวณ r ของเราเหมือนเดิมนะครับเพื่อดูว่ามันสอดคล้องกับระบบพิกัดเชิงขั้วหรือไม่นะครับโอเคนะ อ่ะก็เดี๋ยวเราจะดู ก่อนอื่นเนี่ยอันนี้สามารถเดาได้เลยนะครับว่ามันสามารถทำได้นะครับก็คือตรงนี้เห็นไหมเราก็จะเปลี่ยนเป็น r กำลังสองนะ x กำลังสองบวก y กำลังสองนะเปลี่ยนเป็น r กำลังสองนะครับส่วน dx dy ตัวนี้มันคือ dA นั่นเองนะครับเนาะเราเปลี่ยนเป็นระบบพิกัดเชิงขั้วก็คือ r dr d theta นะครับ ซึ่งจะเห็นว่านะครับปัญหา ที่ยังหลงเหลืออยู่ตรงนี้คือขอบเขตของการอินทิเกรตจะต้องถูกเปลี่ยนนะครับ r กำลังสองคูณ r เป็น r กำลังสามนะครับแล้วก็ dr d theta เห็นไหมครับ จะเห็นว่ามันจะกลายเป็นปัญหาที่ง่ายๆเลย ถ้าเราสามารถหาขอบเขตของ r และเซตาได้ สังเกตดูเนาะอ่ะแล้วเราจะหายังไงล่ะ นั่นคือคำถามนะครับ เหมือนเดิมเลยครับ เอาขอบเขตตรงนี้ไปเขียนกราฟนะครับทำวิธีเดิมเดียวกันกับที่เราเคยทำมานะครับ ก่อนหน้าเลยก็คือ เราก็จะเขียนเป็นสมการในรูปของ x y ก่อนนะครับ ซึ่งขอบเขตของ x ก็จะเขียนอาจจะเขียนเป็นขอบเขตบนขอบเขตล่างเหมือนเดิมนะครับ เพื่อจะดูว่ากราฟของเขาเป็นในรูปอะไรนะครับ โอเคเนาะอันนี้งานของเราที่เหลือคืออย่างเดียวเลย หาขอบเขตนะครับ r กับเซตาแค่นั้นเอง จะเห็นว่าถ้าเราหาได้เราสามารถหาได้มันจะกลายเป็นปัญหา integrate ที่ง่ายๆเลย เพราะ integrate r กำลังสาม dr ก็คือ r กำลังสี่ส่วนสี่ใช่ไหมครับอ่าโอเค เราก็จะพิจารณานะครับจากขอบเขตเนาะหรือช่วงของปริพันธ์นะครับ เขียนกราฟนะครับบริเวณนะเราก็จะเขียนว่าช่วงของช่วงของ x ก่อนนะช่วงของ x ก็เหมือนเดิมเลยเนาะขอบเขตบนนะครับ ก็คือเขาจะมีสมการเป็น x ใช่ไหมครับ ก็ x เท่ากับ root หนึ่งลบ y กำลังสองใช่ไหมครับ แล้วขอบเขตล่างคือครับขอบเขตล่างก็คือ x เท่ากับศูนย์ใช่ไหมครับอ่าอันนี้คือได้ละตัวแรก ส่วนช่วงของ y นะครับก็เช่นเดียวกัน ช่วงของ y นะครับอ่ะบนนะครับบนช่วงของ y บนก็คือ y คือนอกสุดใช่ไหมครับ ก็บนก็คือ y เท่ากับหนึ่งเนาะ y เท่ากับหนึ่งแล้วก็ล่างคือ y เท่ากับศูนย์เหมือนเดิมที่ผ่านมาเหมือนเดิมกับตัวอย่างที่ผ่านมาแล้วก็คือเราจะเอาสมการสี่สมการนี้ไปวาดกราฟใช่ไหมครับสามสมการนี้ง่ายๆเลยก็คือสมการเส้นตรงต่างๆใช่ไหมครับสมมติว่าเราวาดกราฟพิจารณาวาดกราฟโอเคเนาะแบบนี้ใช่ไหมครับอ่ะก็ y x เท่ากับศูนย์นะครับ x เท่ากับศูนย์ก็คือแกน y ใช่ไหมครับนี่อันนี้เส้นตรงนี้คือ x เท่ากับศูนย์อ่ะมันจะปิดแสดงว่ามันปิดซ้ายด้วย x เท่ากับศูนย์แล้วนะครับ y เท่ากับหนึ่งก็คือนะครับเส้นตรงแนวนอนที่ y เท่ากับหนึ่งใช่ไหมครับอ่ะ y เท่ากับหนึ่งสมมติว่าอยู่ตรงนี้ อันนี้คือ y เท่ากับหนึ่งโอเคเนาะอ่าต่อไปอันนี้คือวาดแล้ววาดแล้ว y เท่ากับศูนย์ก็คือแกน x นะครับอันนี้แกน x อ่าเส้นตรงเส้นนี้คือ y เท่ากับศูนย์อ่าวาดแล้วเช่นเดียวกัน เหลือสมการนี้นะครับอีนี้คืออะไรนะครับอ่า x เท่ากับรากที่สองของหนึ่งลบ y กำลังสองนะครับ ถ้ามีรูทมาเกี่ยวข้องลองยกกำลังสองก่อน คือเราต้องเราต้องอ่าเราต้องรู้ด้วยนะว่าดั้งเดิมสมการดั้งเดิมมันคืออะไร อย่างเช่น ถ้าเขียน x เท่ากับ root เนี่ยแสดงว่าค่า x จะเป็นบวกได้อย่างเดียว แสดงว่ากราฟของมันเนี่ยมันจะอยู่เฉพาะนะครับด้านขวาของแกน y เพราะว่า x เท่ากับ root อย่างเงี้ย x เท่ากับ root root เงี้ยแสดงว่า x จะมีค่าเป็นบวกได้อย่างเดียวไม่มีทางเป็นลบใช่ไหมครับ แต่เรายกกำลังสองสองด้านเพื่อพิจารณาว่ากราฟจริง ๆ ของเขาอะมันเป็นกราฟที่เรารู้จักไหมนะครับอ่ะยกกำลังสองสองด้านนะครับ x กำลังสองนะครับเท่ากับหนึ่งลบ y กำลังสอง ย้ายข้าง y กำลังสองมาฝั่งซ้ายก็จะกลายเป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับหนึ่งซึ่งอันนี้มันคือสมการวงกลมรัศมีหนึ่งหน่วยใช่ไหมครับจำได้ไหมครับเราสมการวงกลมรัศมีหนึ่งหน่วยจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดกำเนิดหรือศูนย์ ศูนย์ดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องวาดวงกลมทั้งวงนั่นแหละแต่นะครับเนื่องด้วยอย่างที่ผมบอกเนาะว่าดั้งเดิมนะครับของช่วงของ x เนี่ย x จะเป็นบวกได้อย่างเดียวเห็นไหมครับ x กับ root เรายกกำลังสองเพื่อพิจารณาว่ากราฟจริงๆของเขาถ้าทั้งหมดเลยมันคืออะไรอันนี้เป็นเป็นเฉพาะส่วนหนึ่งนะครับ x เป็นบวกได้อย่างเดียวแสดงว่านะครับเราวาดแค่ครึ่งวงนะครับครึ่งด้านวงด้านขวาพอแต่เนื่องด้วยถ้าดูจากบริเวณที่เราวาดไปแล้วก็คือ y เท่ากับหนึ่งนะครับหรือขอบเขตที่วาดไปแล้วเนาะมันจะปิดบนด้วย y เท่ากับหนึ่งปิดล่างด้วย y เท่ากับศูนย์นะครับแล้วก็ปิดซ้ายเนี่ยด้วย x เท่ากับศูนย์แสดงว่าเราไม่ต้องวาดทั้งครึ่งหรอกวาดแค่นะครับเศษหนึ่งส่วนสี่ของวงกลมเฉพาะส่วนนี้พอแล้วนะเพราะว่าด้านล่างมันไม่เอาอ่ะเพราะมันปิดล่างเลยเส้นเนี่ยใช่ไหมครับอ่าดังนั้นจริงๆแล้วเราก็วาดวงกลมอันนี้คือหนึ่งอยู่ตรงนี้เนาะอ่ะหนึ่งอยู่ตรงนี้ก็วาดประมาณเนี้ยย้ายย้ายหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณเนี้ยครับแค่นี้เองนั้น บริเวณที่เราได้ที่ปิดล้อมด้วยสมการทั้งสี่สมการเลยก็คือนี่เศษหนึ่งส่วนสี่ของวงกลมคือบริเวณนี้โอเคนะครับเพราะว่ามันต้องปิดล่างด้วย y เท่ากับศูนย์นะครับปิดซ้ายด้วย x เท่ากับศูนย์แล้วก็ปิดบนด้วยนะครับ y เท่ากับหนึ่งเนาะแล้วก็ต้องอยู่นะครับปิดด้วยเส้นโค้งก็คือจาก x อ่ะตรงนี้เขียนสมการสักหน่อยหนึ่งคือ x เท่ากับรากที่สองของหนึ่งลบ y กำลังสองนะครับก็คือค่า x เป็นบวกเนาะก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ของวงกลมนั่นเองนะครับได้แล้วนะครับเห็นว่าอันนี้จะกลายเป็นปัญหาที่ง่ายๆสำหรับระบบพิกัดเชิงขั้วเพราะเชิงขั้วนี้จะเกี่ยวกับมุมกับรัศมีนะครับอ่ะโอเคอันนี้เนี่ยนะครับจริงๆเดิมเนี่ยนะครับถ้าถ้าเรามองทั้งวงเนี่ยมันจะมีสมการเป็น x กับ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับหนึ่งเนาะนะครับเอ่อในระบบพิกัดเชิงขั้วข้างในเราได้แล้วเป็น r กำลังสามใช่ไหมครับ dr d theta เซตาคือมุมที่ทำกับแกน x นะครับเราก็จะดูซิว่านะครับบริเวณของเราเนี่ยปิดล้อมด้วยมุมอะไรกับมุมอะไรจะเห็นว่ามุมนี้นะครับมุมนี้เส้นตรงเส้นนี้นะครับคือมุมศูนย์องศาใช่ไหมครับดังนั้นตรงนี้ถ้าเป็นอัลฟาเบต้าอะไรเนี่ยเราเรียกว่าเป็นอัลฟาเท่ากับศูนย์องศาใช่ไหมครับเนี่ยแกนเนี้ยนะครับแกน x คือมุมศูนย์พอมามุมก็จะไปแบบนี้นะครับมุมก็จะไปแบบนี้เนาะแบบปุ๊บแบบเนี้ยศูนย์จนถึงเท่าไหร่มาถึงแกนนี้ปุ๊บนะครับแกน y เห็นไหมมันปิดด้านซ้ายด้วยเส้นตรงเส้นนี้เนาะซึ่งมุมอันเนี้ยมันก็คือพายส่วนสองหรือเราเรียกว่าเบต้าของเรานั่นเองนะครับเพราะมุมเนี้ยนะครับเบต้าของเราเนี่ยคือพายส่วนสองหรือเก้าสิบองศานะครับดังนั้นค่ามุมเนี่ยก็คือเป็นตั้งแต่ศูนย์จนถึงพายส่วนสองนั่นเองนะครับอ่าเราก็ได้แล้วเซตาเนี่ยเขียนเลยเป็นศูนย์ถึงพายส่วนสองนะครับปัญหาคืออยู่ที่ r r นี่คือรัศมีนะครับ จะเห็นว่านะครับตัวอย่างนี้มันไม่มีรัศมีใน เพราะว่าเห็นไหมมันทึบหมดเลยใช่ไหมครับก็แสดงว่า ก็ศูนย์นะครับไม่มีรัศมีในก็ศูนย์ไปนะครับศูนย์ถึงอะไรก็มีรัศมีนอกตัวเดียวก็คือตัวนี้ ดังนั้นตัวนี้มันมีสมการเป็น r เท่ากับเท่าไหร่นี่คือคำถามนะครับจากระบบพิกัดฉากเนี่ยตัวนี้มันคือ x กับ root หนึ่งลบ y กำลังสองหรือเป็นส่วนหนึ่งของมาจากส่วนหนึ่งของสมการตัวนี้ ซึ่งตัวนี้มันคือสมการวงกลมรัศมีหนึ่งหน่วย เรารู้เลยจากคำพูดว่า r ต้องเป็นหนึ่งใช่ไหมครับ ถ้าจากถ้าเราต้องการเขียนออกมาเป็นคณิตศาสตร์ก็คือ เราก็จะแทน x กำลังสองบวก y กำลังสองด้วย r กำลังสอง เท่ากับหนึ่ง แบบนี้เนาะเนี่ย x กำลังสองบวก y กำลังสองมันคือ r กำลังสองใส่รูทสองด้าน เนื่องจากว่า r คือรัศมีนั้นเป็นบวกอย่างเดียวไม่ต้องใส่ลบ r ก็จะเป็นรูทหนึ่งนะครับ เนาะตรงนี้ก็ได้ r เป็นหนึ่งก็เห็นชัดเจนเลยว่า สมการวงกลมนะครับในระบบพิกัดฉากเนี่ยนะครับมันจะมีสมการเป็น x เท่ากับสอง x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับหนึ่ง แต่ในระบบพิกัดเชิงขั้วเนี่ยเมื่อเรานะครับแทน x กำลังสองบวก y กำลังสองได้ r กำลังสองเนี่ยเขาจะมีสมการเป็น r เท่ากับหนึ่ง นะครับดังนั้นถ้าเขาบอกว่าจงวาดกราฟ r เท่ากับหนึ่งในระบบพิกัดเชิงขั้วมันคือกราฟของวงกลมรัศมีหนึ่งหน่วย จุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดกำเนิดหรือศูนย์ ศูนย์นั่นเองนะครับเราก็จะได้ทั้งวงมานี่นะครับเนาะทั้งวงเลยนะครับโดยที่จุดกำเนิดเป็นจุดศูนย์กลางนะครับอันตัวนี้สมการเรารู้แล้วในระบบพิกัดเชิงขั้วก็คือ r เท่ากับหนึ่งเราก็ได้เป็น เนื่องจากมันมีแค่ r ตัวเดียวไม่มี r ใน เพราะว่ามันไม่มีอีกเส้นหนึ่งใช่ไหมครับมันตันมันเหมือนกับตันเลยแบบนี้นะครับก็ r ก็เป็นตั้งแต่ศูนย์ไปนะครับจนถึงหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็ได้แล้วเนาะมันก็จะกลายเป็นปัญหาที่ไม่ได้ยากเลยเห็นไหมครับก็จะเห็นว่าขอบเขตกลายเป็นค่าคงที่หมดเลยด้วยซ้ำไปอ่ะก็ integrate ไปเลยนะครับส่วนถึงพายส่วนสองนะครับตอนนี้ integrate r กำลังสามก็คือ r กำลังสี่ส่วนสี่ นะครับส่วนถึงหนึ่งนะครับแล้วก็ d เซตา อ่ะ integrate r กำลังสาม r กำลังสี่ส่วนสี่เนาะขอบเขตศูนย์ถึงหนึ่งเอาหนึ่งไปแทนอย่างเดียวเอาศูนย์ไปแทนก็ได้ศูนย์ไปนะครับดังนั้นตรงนี้ได้มาเป็นหนึ่งส่วนสี่เห็นไหมครับอย่างง่ายเลยนะครับ ตัวนี้ก็ได้เป็นหนึ่งส่วนสี่ นะครับเพราะเอาหนึ่งไปแทนขอบเขตบนไปแทนได้หนึ่งใช่ไหมครับขอบเขตล่างก็ได้ศูนย์นะครับแล้วก็ d เซตานะครับซึ่งก็ได้มาเป็นหนึ่งส่วนสี่คูณนะครับ ซึ่งสี่คือค่าคงที่ใช่ไหมครับ integrate หนึ่งส่วนสี่ d เซตาก็ได้หนึ่งส่วนสี่เซตานั่นเองนะครับขอบเขตคือศูนย์ถึงพายส่วนสอง เอาพายส่วนสองไปแทนที่เซตาอย่างเดียวนะครับเนื่องจากเอาศูนย์ไปแทนก็ได้ศูนย์นั่นเองนะครับก็จะกลายเป็นพายส่วนสองคูณหนึ่งส่วนสี่ก็ได้เป็นพายส่วนแปด ก็เสร็จละสำหรับตัวอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับอันนี้คือการใช้ระบบพิกัดเชิงขั้วในการนะครับหาคำตอบของนะครับโจทย์ที่อยู่ในระบบพิกัดฉากที่สามารถนะครับแปลงเป็นระบบพิกัดเชิงขั้วได้ไม่ยากนะครับ เนาะประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวดูอันนี้คือตัวอย่างเริ่มต้นง่ายๆนะครับของของระบบพิกัดเชิงขั้วเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเพิ่มนะครับเดี๋ยวในในใน ในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับ